การทดลองเรื่อง มวลกับการเคลื่อนที่ วัสดุอุปกรณ์ วิธีการทดลอง 1. เติมทรายในขวดที่ 1 ปริมาณครึ่งขวด และเติมทรายในขวดที่ 2 ปริมาณเต็มขวด จากนั้นใช้เชือกขนาดเท่ากัน มัดที่ปากขวดทั้งสองใบ 2. นำเชือกไปผูกกับคาน ผลักขวดด้วยแรงเท่ากันทั้งสองขวด สังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของขวดทราย บันทึกมวลที่วัดได้ บันทึกผลการทดลองได้เลยค่ะ จากการทดลองสรุปได้ว่า วัตถุที่มีมวลน้อย จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าวัตถุที่มีมวลมาก แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ